ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันนี้ค่ะ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือกทพ ได้ทดลองเปิดเส้นทางจราจรหนึ่ง ช่วงขาเข้าทางด่วนเฉลิมมหานคร ช่วงด่านดาวคะนอง บริเวณใกล้เคียงกับจุดที่โครงสร้างถล่ม ซึ่งก่อนหน้านี้คาดว่าใช้เวลานานกว่า เจ็ด วันในการเคลียร์พื้นที่แต่เมื่อคืนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่เร่งระดมเคลียร์พื้นที่ได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้สามารถที่จะเปิดเส้นทางเบี่ยง เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพระรามสองได้ค่ะ โดยกทพ.ได้แนะนำเส้นทางที่ควรใช้ และเส้นทางเลี่ยง ดังต่อไปนี้ค่ะสำหรับขาเข้ากรุงเทพมหานคร ถนนพระรามสองขาเข้าทางช่องทางด่วน และคู่ขนานยังคงสามารถใช้งานได้ เปิดจุดทางออกชั่วคราว ผ่านถนนพระรามสองซอย ยี่สิบสี่ มุ่งหน้าถนนสุขสวัสดิ์ เพื่อใช้ด่านสุขสวัสดิ์ ใช้ถนนกาญจนาภิเษก ถนนเอกชัย ถนนเพชรเกษม เข้าด่านสุขสวัสดิ์ เส้นทางจากมหาชัย สมุทรสาคร ใช้ถนนเศรษฐกิจ ถนนพุทธสาคร พุทธมณฑลสายสี่ ถนนบรมราชชนนี มุ่งหน้าขาเข้ากรุงเทพมหานคร ถนนบางขุนเทียน ชายทะเล เชื่อมต่อแยกบางบอน เข้าสู่แยกดาวคะนอง ใช้ทางพิเศษกาญจนาภิเษก พระประแดง เชื่อมถนนพระรามสอง เส้นทางจากภาคใต้ เลือกใช้ถนนเพชรเกษม หรือวิ่งตรงจากพระรามสอง มุ่งหน้าแยกบางปะแก้ว เลี้ยวซ้ายผ่านสุขสวัสดิ์ ขึ้นสะพานกรุงเทพ หรือสะพานตากสิน หรือเลี้ยวขวาผ่านถนนสุขสวัสดิ์ ขึ้นสะพานภูมิพลไปพระรามสาม แล้วขึ้นทางพิเศษ สาธุประดิษฐ์ ด้านขาออกกรุงเทพมหานครค่ะ ถนนพระรามสองช่องทางด่วน และคู่ขนานขาออกจากแยกบางปะแก้ว ยังเปิดใช้งานตามปกติ และสามารถใช้สะพานพระรามเก้า ลงด่านสุขสวัสดิ์ ตรงไปแยกมหาสวรรค์ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนจรัญสนิทวงศ์ มุ่งหน้าไปถนนราชพฤกษ์ และกัลปพฤกษ์ เชื่อมถนนกาญจนาภิเษก เพื่อใช้ถนนพระรามสองต่อ ส่วนรถที่มาจากทางพิเศษเฉลิมมหานคร ให้ใช้ถนนสุขสวัสดิ์ กับรถบริเวณหน้าวัดสน แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามสอง มุ่งหน้าจังหวัดสมุทรสาคร หากเดินทางลงภาคใต้ สามารถใช้ถนนบรมราชชนนี หรือเข้าถนนเพชรเกษม มุ่งหน้าออกนอกเมืองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ กทพ.ขออภัยในความไม่สะดวก และขอให้ผู้ใช้เส้นทางขับขี่ด้วยความระมัดระวัง เผื่อเวลาในการเดินทาง พร้อมปฏิบัติตามป้ายเตือน ป้ายแนะนำ และคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN